ส่วนการค้นหาเที่ยวบิน MH370 นะคะ ต้องยอมรับเลยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ 8 มีนาคม ปี 2557 ผ่านมากว่า
ครับ
2 ปีครึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าดูเหมือนเรายังไม่เจอซากชิ้นส่วนใดๆเลย นี่ก็ทำให้ทีมที่ปฏิบัติการค้นหาประกาศมานะคะ ว่ามีแนวโน้มที่จะยุติการปฏิบัติการแล้วค่ะ อันนี้เป็นการแถลงการร่วมกันนะคะ ในฝั่งของรัฐบาลจีน ออสเตรเลีย แล้วก็มาเลเซียค่ะ บอกว่าจนถึงตอนนี้ปฏิบัติการค้นหาพื้นที่ 120,000 ตารางกิโลเมตร ในจุดที่คาดว่าจะเป็นจุดที่เครื่องบินของสายการบินมาเลเซีย แอร์ไลน์สเที่ยวบิน MH370 ไปตก อยู่แถวแถวรอบมหาสมุทรอินเดีย คืบหน้าไปแล้วกว่า 90% แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่เจอหลักฐานอะไรเลย แล้วถ้าเกิดว่าค้นหาพื้นที่ที่เหลืออีก 10% เสร็จสิ้น แล้วก็ยังไม่เจออะไรอีก ก็จะระงับปฏิบัติการค้นหาค่ะ แต่ก็ยืนยันนะคะบอกว่าที่ประกาศการระงับค้นหาครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่ายอมแพ้แต่ถ้ามีการพบพยานหลักฐานใหม่ๆที่เชื่อถือได้ การค้นหาก็จะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ แต่ก็ยอมรับเลยนะคะว่าคราวนี้ถือเป็นปฏิบัติการค้นหาที่ใช้งบประมาณเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์การบินนะคะ ด้วยงบประมาณ 140 ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยกันค่ะ